สวัสดีครับ เฟรกเตอร์เอ็กซ์ ครับ หน้าตาเพิ่งตื่นเลยใช่ไหม เรามาดูกันตอนนี้ เวลาตีห้ายี่สิบห้านะครับ เพิ่งจะตื่น ตื่นมาแล้วต้องรีบทานข้าวเช้าเพราะเดี๋ยวมีซ้อมนะครับ มาดูกันว่าเรามีอะไรนะครับ นี่คือโปรตีนที่ผมชงเอาไว้ข้นๆนะครับ ในนี้ก็คือโปรตีนสองสกู๊ปนะครับ แต่ใส่น้ำน้อยนิดนึงให้เป็นลักษณะข้นๆอย่างนี้นะครับ และที่อ่าเสร็จพอดี อันนี้คือข้าวโอ๊ตและกล้วยนะครับ อุ้ยร้อน อ่า ในนี้มีข้าวโอ๊ตประมาณเจ็ดสิบกรัมนะครับ แล้วก็มีกล้วยสองใบสังเกตดูนะครับ ทำไมผมถึงทำแบบนี้ เพราะว่าผมตั้งใจใส่น้ำน้อยเหมือนกัน ให้ลักษณะว่าตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเป็นข้าวนะครับ ไม่ได้เป็นเหลวเป็นโจ๊ก แล้วผมราดโปรตีนลงไป อ่า นี่ครับผมจะได้ข้าวเช้าของผมละ เป็นโปรตีนสองสกู๊ปนะครับ แล้วก็ข้าวโอ๊ตเจ็ดสิบกรัมกับกล้วยสองใบ ก็มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ให้โปรตีนประมาณสี่สิบกรัมนะครับ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตประมาณ เอ่อ ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบกรัมนะครับ พร้อมแล้วสำหรับมื้อเช้าของผมใช้เวลาเตรียมตัวแค่ประมาณไม่ถึงห้านาทีครับ ก็อิ่มอร่อยง่ายๆ เหมือนได้กินขนมเลยอารมณ์ประมาณว่าแบบยังไงอะเหมือนแบบกินมูสลี่ก็อร่อยดีครับ รสช็อกโกแลต โอเคนะครับ สำหรับมื้อเช้านี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้ออื่นน่ะจะมีอะไรมากิน แล้วเจอกันครับ